ชมเขาค่ะ มาชมนา ไปซื้อของก็เลยแวะ ตะวันกำลังจะตกดิน
How's it ended up like that then? Flat.
You you mean they fat like that?
Yeah.
Oh, is wind trap them?
It grows big, doesn't it, from them seeds that you put down?
Uh, yes sis.
Isn't it?
พาตะมาก แวะชมค่ะ
It's all yeah.
ถามว่าเป็นหยัง ข้าวมันเป็นหยังมันคือเป็นหยังซี้เพิ่นบ่เคยเห็นไหมคะนี่ข้าวมันล่มมันถูกฝนถูกฝนถูกลมพัดหน่อยหนึ่งก็สิล่มไปเบิด Soon they will be flat like that all together.
Mm.
<laughs> Huh?
What's it meant to be?
It's rice farm same, rice field same.
Well, that don't look like rice.
They not being looked after properly.
It just looks like grass that's overgrown.
They not being looked after properly. No, it's a rice in there, but they not being looked after properly.
They're not going to get much from that, are they?
No, not a lot.
There's no, well, there's no heads on them.
No. <laughs> นาข้างกันค่ะ ตามากเพิ่นถามว่ามันคือเป็นคนละสีกับข้าวของเรา
No.
ของเรามันคือเป็นสีหนึ่ง นาแดนกันค่ะนี่มันแต่มันคนละอย่างอันนี้ อันนี้ของเขาเจ้าเนาะค่ะ มันเป็นคือเห็นแต่ของเรามันเป็นจั่งซี้เพิ่นได้ถามว่ามันเพิ่นเขาเจ้าปลูกอิหยังมันคือบ่คือกัน <laughs> ตามาค่ะ เห็นหยังก็สงสัยก็ถามเบิดแนวบ่เคยเห็นเนาะค่ะเพิ่นบ่เคยเห็น นี่ค่ะ เห็นข้าวล่มก็สงสัยว่ามันหยังมันคือเป็นจั่งซั้นมันเป็นหยังว่าซั้นเพิ่นก็สงสัยเนาะค่ะ นี่ลูกสาวหลามาเก็บบักถั่วปีค่ะนี่พ่อบอกว่าให้มาเก็บบักถั่วปี นี่เห็นได้หลายคือสิได้เป็นตำอยู่ค่ะนี่ อืมถั่วปี
Yeah.
นี่ค่ะ เก็บบักถั่ว บักถั่วหน่วยแก่ๆสิมันนี่พ่อบอกว่าให้มาเก็บเนาะค่ะ เก็บไปไว้ถ้าเอาในมันใส่ข้าวต้มมัด ไว้ถ้าเอาพันธุ์เอาหยังต่อก็ได้ค่ะ นี่มันหลายเติบมันกินบ่ทันไหมค่ะพ่อเลยบอกว่าให้มาเก็บ You see how high is a tall nearly you.
Up the What? What is it, this?
It's rice, jasmine rice.
Jasmine rice.
Yeah, we call jasmine rice. This kind of rice, not sticky rice. This
Don't you come down here?
Yes, I come to see this, show you this one. You see that
Hmm.
soon they will be ready for harvester season.
Can help could be in there crawling about.
ข้าวสูงค่ะนี่ เกือบสูงจำหัวตะมากเนาะค่ะนี่
There's somebody in there eyeing me up for the tea.
<laughs> ท่านเบิ่งมีงูมีหยัง มานอนนี่นี่ว่าซั่น
It is tea time, I know it's five o'clock, isn't it?
<laughs> นี่ค่ะ สูง
Right, I'm going.
เอ้ย
Come on, let me out.
สวยๆค่ะ อ๋อ อีกหน่อยก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วค่ะ ข้าวสวยๆ อันนี้คือข้าวเจ้าเนาะค่ะเนาะข้าว jasmine rice. This one is beautiful เนี่ย Beautiful rice field. Look at this. ข้าวสวยๆ ค่ะนี่ นาข้าวเจ้า ทุ่งนาข้าวเจ้านี่ jasmine rice field.
Very beautiful สวยสวยค่ะ ตอนเย็นๆยามแลง ตะวันตกดิน Sunset over rice field very beautiful นี่ค่ะ ต่อมาเพิ่นก็ถามว่าอันนี้มันคือสีหนึ่ง อันนี้มันคือสีหนึ่ง มันนาเขาเจ้าเนาะค่ะ มันบ่ได้เบิ่งเต็มที่มันก็เลยอยากขี้ร้ายจักหน่อย มันก็มีหญ้า อันนี้ก็ดูแลดีหน่อยนึง พอแล้วก็เบิ่งบ่ขาดเนาะค่ะนี่จนเที่ยวอยู่บ่เซาเบิ่งน้ำเบิ่งหยัง มีหญ้ามีปุ๋ยแล้วก็เบิ่ง สวยค่ะ บรรยากาศท้องไร่ท้องนา ทุ่งข้าว สวยๆค่ะ โอ้ ยามแลงเนาะค่ะ อากาศดี แดดร่มลมตก ตะวันจะตกดิน นกกาก็กลับรังกลับคอน รถกระแลนวืนวืนค่ะหนทางกลับบ้าน จากเหตุการณ์เหตุงาน จากไร่จากนา ทุกคนก็ไปทำมาหากิน ค่ำแล้วก็กลับบ้าน ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นก็ออกหากินคือนกคือกาเนาะค่ะ โอ้ย ข้าวสิล่ม คักคัก บ่เป็นหยังดอกค่ะ บ่ได้ใช้เกี่ยว บ่ได้ใช้แรงงานคนซุมื้อ ล่มก็ล่มไปเนาะค่ะเนาะ เราใช้รถเกี่ยว บ่ย้านล่มโลด <laughs> โอ้ย สวยค่ะ สวยสวยสวย วิวสวยสวย ได้แล้วเนาะค่ะ ถั่วเฮาได้แล้ว เอาไปไว้ใส่ข้าวต้มมัดนี่ ไว้ไว้ถ้าเอาแนวนำ โอเคค่ะ เสร็จแล้วกลับบ้านได้ โอ้ย ตะเว็นกำลังสิตกดิน จะแม่นงามเนาะค่ะ มึงเนี่ย โอ้ย บรรยากาศที่คุ้นเคย บรรยากาศสวยๆ นี่ค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศที่คุ้นเคยแต่น้อยเท่าใหญ่เนาะค่ะเนาะ อือ อยู่กับผู้มักเนาะค่ะ ผู้มักทงไร่ทงนาก็คือชอบสวย ผู้ใดมักป่าปูนก็คือว่านี่คือคือบ้านนอกเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ผู้มัก แต่ลูกสาวหลานนี่แหละค่ะมักหลาย เกิดมาก็เห็นเลยเนาะค่ะเนาะนี่ บรรยากาศที่คุ้นเคย ดอกหญ้าสวยแมงนี่ก็ เกาะ สวยค่ะนี่ แต่ว่าลูกสาวหลาว่างามเนาะค่ะ พ่อว่ารก คะน้ารก แต่ลูกสาวหลาเพิ่นว่างามเนาะค่ะ มีดอกไม้ มีนั่นมีนี่ ผสมกระจุมกระจิมจั่งซี้ งามอย่าง มันเบิ่งเป็นสบายตา ผู้เฒ่าเพิ่นว่ามันรก <laughs> มันบ่มีประโยชน์เพิ่นว่า <laughs> มองต่างมองด้วยสายตาเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ สวย โอ้ย สะออน ตะเว็นนี่ก็ตกดินไวไวเนาะค่ะ แต่ละมื้อนี่ วันเวลานี่ไม่เคยรอใครนี่ บ่เป็นหยังค่ะนี่ ตะเวนตกดิน มื้ออื่นเช้าก็เป็นมื้อใหม่แล้ว ตื่นขึ้น พรุ่งนี้ก็เช้าแล้วค่ะ นี่ ตกดินคราวเดียวก็ขึ้นอีกละค่ะมื้อนี้ ตกตะวันตก มื้ออื่นก็สิไปขึ้นตะวันออกคือเก่า เป็นจั่งซี้ซุมื้อ เอาโอเคค่ะ ได้เวลากลับบ้าน ตามากรอแล้ว สตาร์ทรถรอแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบายค่ะ Have a good evening everyone. Bye bye. ตะวันตกดิน ตะวันกำลังจะตกดิน Sunset beautiful โอ้เนี่ยเนาะค่ะ สวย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 